เหรียญ20 บาทที่ระลึกอันนี้นะคะไม่ได้รับซื้อค่ะ FC เขาฝากแลกเนี่ยค่ะฝากแลกคืนกรมฝากได้ค่ะแบบนี้นะคะคือเหรียญอันนี้นะคะไม่เป็นราคารับซื้อจริงแต่ป้านาก็รับเอามาคืนกรมเพราะว่าเหรียญเนี่ยเพิ่งจะออกใหม่ยังไม่นานนี่เองค่ะเหรียญที่กรมเขายังมีให้แลกอยู่นะคะที่โรงกษาปณ์ค่ะ ยังมีให้จำหน่ายยังมีจำหน่ายอยู่ค่ะเหรียญพวกนี้นะคะกลุ่มนี้ เหรียญที่กรมยังมีจำหน่ายอยู่เพราะฉะนั้นยังไม่เป็นราคารับซื้อค่ะไปแลกที่กรมได้เลย20 บาทที่เอามานะคะถ้าป้านาไม่เก็บก็คือป้านาก็คืนกรมหรือถ้าไม่มีใครแลกต่อป้านาก็เอาไปคืนกรมหรือแม้กระทั่งเหรียญเก่าๆแบบนี้อันนี้เหรียญเก่านะคะไม่ใช่เหรียญใหม่เหรียญออกมานานแล้วแต่ด้วยความที่เหรียญ20 บาทนิกเกิลกรมเขาปล่อยออกมาแลกตลอดเลยค่ะ นะคะทางกรมเขาปล่อยออกมาให้พวกเราอะ แลกมาเป็นที่ระลึกอ่ะเขาจัดชุดขายเห็นไหมคะมีงานกาชาดงานที่เกี่ยวกับ เงินตรางานแสดงเหรียญอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมี เหรียญชุดจัดออกมา10 เหรียญ200 บาทเท่าหน้าเหรียญเลยค่ะเหรียญเก่าๆตั้งแต่ผลิตวาระแรกๆก็มีนะคะก็ยังมีเพราะฉะนั้นจึงที่เหรียญ20 บาทจึงไม่มีราคาสาเหตุเนื่องจากกรมปล่อยแลกอยู่ตลอดทุกวันนี้ก็ยังมีค่ะ กรมก็ยังปล่อยแลกอยู่เมื่อ ไม่กี่วันนี้งานที่โรงแรมงานประกวดงานอะไรประมูลเหรียญก็มีไป ปล่อยจำหน่ายนะคะใน ราคาชุดละ200 บาทค่ะ20 เหรียญเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ยค่ะชุดแบบนี้เลยประมาณนี้ค่ะเขาจัดไปเป็นชุดแพ็กเกจ ค่ะ เหรียญจึงกลายเป็นเหรียญที่ไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญจึงไม่มีการรับซื้อเกินหน้าเหรียญค่ะราคารับแลกได้เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นนะคะ20 บาทถ้าท่านไม่ได้สะสมแล้วท่านต้องการใช้เงินเอาไปแลกคืนกรมค่ะแลกคืนกรมนะคะหรือถ้าอยู่ไกลหรือท่านมีเหรียญอื่นส่งมาขายไปน่าจะฝากมาด้วยก็ได้ค่ะป้านาก็รับมารับแลกให้นะคะรับฝากแลกให้นะคะแต่ไม่รับซื้อค่ะป้านาก็เอาไปคืนกรมขนาดกาญจนานะเหรียญนี้นะเราเคยซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ80 บาทต่ำสุดคือ60แหละ60 บาท80 บาท100เคยซื้อขายกันอยู่ๆกรมปล่อยแลกหน้าเหรียญเฉยเลยเราก็เลยต้องนั่นแหละค่ะก็ต้อง ปรับตัวตามสภาพนะคะกรมเขาแลกมาแลกให้แลกหน้าเหรียญเหรียญนี้ก็มีนะคะเหรียญนี้ก็เป็นตัวติดกลางๆนะกรมเขาก็ปล่อยแลกหน้าเหรียญนะทุกครั้งทุกชุดเขาจะมีเหรียญนี้เลยเหรียญดินเหรียญฝนหลวงเนี่ยไม่หมดสักทีเนาะ ค่ะเหรียญเก่าเหรียญใหม่เขาก็มาปล่อยแลก เนี่ยเหรียญดิน เหรียญดินเหรียญฝนหลวงเนี่ยคู่นี้เลยนะคะคู่ยอดฮิตทุกครั้งที่มีการปล่อยแลกหน้าเหรียญก็จะต้องมี2เหรียญนี้ตลอดโอเคเนาะเป็นอันเข้าใจได้นะว่าทำไมป้านาถึงไม่รับซื้อทำไมเหรียญ20 บาทถึงไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญเนื่องจากว่ากรมเขาปล่อยแลกเท่าหน้าเหรียญนะคะเข้าใจตรงกันเนาะทุกคนเนาะ